สวัสดีครับ เช้านี้นะครับ เมื่อคืนนี่ฝนตกแฮงครับ แฮงตื่มนะครับ ถ้าสังเกตเบิ่งนะครับ เห็นบ่ครับ น้ำเต็มเลย หว่านปุ๋ยนะครับ เดี๋ยวก็สิมาหว่านปุ๋ยตอนช่วงเช้านี่แหละ กินข้าวแล้วก็สิมาหว่านนะครับ ในส่วนนี้นะครับ น้ำตื่มขึ้นพอดีเลยนะครับ ได้ใส่ปุ๋ย หว่านปุ๋ย ปุ๋ยอินทรีย์นะครับ เดี๋ยวหว่านเราจะให้เบิ่งเทื่อนึงนะครับ ว่าปุ๋ยอินทรีย์ที่ใส่เนี่ยนะครับ กับคืออันกับมื้อวานนี่แหละนะครับ อันเดียวกันนะครับ น้ำตื่ม น้ำเพิ่ม จากไฮ่นี่แห้งๆ อยู่ มีแต่ซุมขังซุมหม่องซ้ำพุ้นละนะครับ หมุนลกหญ้า ตั้งกุโดกิเลขึ้นนะครับ ในส่วนนี้ เบิ่งมันสิแตกกอแตกหยังส่ำใดนะครับ นี่แหละครับ จะได้โลออกกันนั่น ซุมนั้นปนอยู่นั่นนะครับ นี่แหละครับ ภารกิจมื้อนี้นะครับ นี่แหละครับ จะทำการหว่านปุ๋ยนะครับ นี่เป็นน้ำจุลินทรีย์ที่จะผสมนะครับ นี่คือปุ๋ยนะครับ ถุงนะครับ ย่อยสลายแล้วนะครับ เบิ่งฮากต้นไม้นะครับ บ่มีต้น มีแต่ฮาก มันยังใหญ่เสยนะครับ อันนี้ก็แมงคามด้วง จะเป็นโตแล้วนะครับ นะครับ จะทำการหว่านนะ นี่ครับ ส่วนภารกิจนะครับ หว่านไปทั่ว หลายๆ แน่ก็ใส่ไปเลยครับ เฮ็ดไปหลายนะครับ เป็นปุ๋ยที่ลงมือทุนเฮ็ดเองนะครับ บ่ได้ซื้อ ให้ปุ๋ยคนละครึ่งก็ซ่างนะครับ ใส่ปุ๋ยอินทรีย์ดีกว่านะครับ จักให้มาหยังนะ ไปจ่ายเงินเขาครึ่งหนึ่งคือเก่านะครับ ซื้อแพงคือเก่านะครับ ดีสุดคือปุ๋ยอินทรีย์ครับผม เฮ็ดเองครับ สวัสดีครับ